สวัสดีค่ะ พบกับมาดามคันทรี่ของดีในบ้านและก็สวนนะคะ วันนี้จะนำเสนอเรื่องกล้วยค่ะ แต่ว่าเป็นกล้วยของญาญ่าค่ะ ใครรู้บ้างคะว่ากล้วยของญาญ่าพันธุ์อะไรนะคะ อย่าลืมติดตามจนจบคลิปละค่ะ แล้วมาหาคำตอบพร้อมกันค่ะ ไปค่ะ ค่ะเรามาทำความรู้จักกับกล้วยด่างกันก่อนนะคะ พูดถึงกล้วยด่างนะคะก็จะมีมากกว่า 10 สายพันธุ์ด้วยกันนะคะ แต่จะมีสายพันธุ์ที่เด่นๆนะคะ อย่างเช่น กล้วยน้ำว้าคร่อมเตี้ยด่างนะคะ กล้วยเล็บมือนางฟลอริด้าด่างนะคะ กล้วยฟลอริด้าด่าง นะคะ แล้วก็กล้วยน้ำว้าไอศกรีมด่าง กล้วยแดงอินโดด่างนะคะ ต่อมาเป็นกล้วยป่าด่างค่ะ และกล้วยตานีด่างนะคะ เหล่านี้นะคะหน่อละ 10,000 บาทขึ้นไปค่ะ ขึ้นอยู่กับลวดลายการด่างนะคะ จะถูกจะแพงนี่นะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาเทียบราคากันนะคะว่าพันธุ์ไหนจะราคาสูงที่สุดค่ะ และก็พันธุ์ของญาญ่าคือพันธุ์อะไรนะคะ ต้นที่1นะคะ กล้วยน้ำว้าคร่อมเตี้ยด่างค่ะ ไปชมราคากันเลยค่ะ ราคาเรียกว่าหลักหมื่นกันขึ้นเลยค่ะ น่าสนใจมากเลยใช่ไหมคะ ลำดับที่2นั่นก็คือกล้วยเล็บมือนางฟลอริด้าด่างค่ะ เทียบกับราคากันเลยนะคะ เอาแบบราคาเป็นหน่อไปก็แล้วกันนะคะ แต่ก็ราคาพอจับได้นะคะ หลักสิบค่ะ หลักร้อยค่ะ นี่ค่ะ หลักร้อยค่ะ ลำดับที่3นะคะ นั่นคือกล้วยไอศกรีมด่างค่ะ ราคาเรียกว่าต้นละ 40,000 บาทกันเลยค่ะ มากันแรงทีเดียวนะคะ หลักหมื่นกันเลยค่ะ ลำดับที่4คือกล้วยฟลอริด้าด่างค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นกล้วยของน้องญาญ่านะคะ
ลวดลายของเธอก็น่ารักนะคะ มีแถบขาวๆนะคะ เขียวๆค่ะ
ลำดับที่5นะคะ กล้วยแดงอินโดด่างค่ะ เป็นกล้วยที่มีความพิเศษนะคะ มีสีแดงแล้วก็ราคานี่พุ่งกระฉูดถึงหลักแสนกันเลยค่ะ
นี่ค่ะมาดูค่ะ 350,000 ค่ะ โอ้โห โอ้โห อันนี้ 350,000 เหมือนกันค่ะ แสนกว่าๆค่ะ
ลำดับที่ 6 คือกล้วยป่าด่างค่ะ มาชมความแปลกแล้วก็มาดูราคากันเลยค่ะ
ค่ะราคาก็หลักพันกันเลยค่ะ มาหลักหมื่นบ้างค่ะ
ลำดับที่ 7 นะคะ กล้วยตานีด่างค่ะ ฟังชื่อก็หนาวๆนะคะ แต่มาฟังราคากันดีกว่าค่ะ ราคา 80,000 กว่าค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ 80,000 ค่ะ ค่ะ ราคาต้นนี้นะคะอยู่ที่ 55,000 บาทค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับมือใหม่ที่เป็นนักสะสมไม้ด่างนะคะ ไม้ด่างนะคะ กล้วยด่างนะคะ มาแรงแซงใครๆนะไม่เบากันเลยทีเดียวนะคะ คลิปหน้านะคะจะนำคนที่ทำสำเร็จแล้วนะคะ รายได้หลักแสนต่อเดือนเนี่ยมานำเสนอนะคะ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ ถูกใจกล้วยไหนอย่าลืมรีบไปลงทุนกันเลยค่ะ สำหรับกล้วยน้องญาญ่านะคะ ใครที่ตอบถูกนะคะ ก็ตอบลงไปเลยนะคะ พร้อมกับที่อยู่นะคะ เดี๋ยวจะส่งรางวัล เราจะส่งมอนเซอร่าใจแอนนะคะ ให้ท่านละ1ต้นนะคะจำนวน 5 ท่านค่ะ อย่าลืมนะคะ ในคลิปต่อไปอาจจะแจกอีกนะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันไว้ด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกันไว้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ